เราตั้งศีลว่าเราเลิกอ่ะคือเราเราจะเลิกทุกตัวเลยตั้งแต่เนื้อสัตว์ใหญ่มาหาเนื้อสัตว์เล็กเป็นผลิตภัณฑ์จากสัตว์เป็นนมเป็นไข่อะไรต่างๆเราตั้งศีลวันเดียวเราเราแบบเราจะตัดขาดเลยแต่เราเราไม่ได้เราไม่ได้ทำแบบค่อยๆลดลงมาทีละอย่างทีละอย่างเอาออกเนื้อสัตว์ที่ละชนิดชนิดเราไม่เอาค่ะเราเราตั้งศีลทีเดียวแล้วก็ตัดโชะ แต่ว่ามาสองสามวันค่ะหลังที่เราตั้งศีล เออเราเราติดอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะแจวแจวป้าบ้ำซ้ำเหนือค่ะ เราไม่ได้ติดเนื้อสัตว์แต่ว่า น้องทรายอ่ะซื้อแจวอันนั้นมามันเป็นน้ำพริกปลาบ้ำซ้ำเหนือค่ะที่บ้านเราไม่มีถ้าจะได้กินก็ต้องมีคนไปที่ที่แขวงหัวพันน่ะจึงจะได้กินนะคะมันมีกลิ่นหอมมากค่ะตอนนั้นน่ะมันมัน อ่ากลิ่นมันเข้าจมูกเราเราเราไม่ไหวเราหอมมากเราอยากกินแต่ว่าเราเรารู้แล้วชื่อมันอ่ามันมีเขาเรียกว่าแจ่วบะบำซ้ำเหนือมันต้องมีปลาแน่นอนนะคะแล้วเราอยากกินเราก็สู้กับมันนะสู้อ่ามื้อตอนเช้าเราสู้แล้วเราไม่กินมื้อตอนกลางวันน่ะมันสู้ไม่ไหวมันอยากกินมากก็เลยเอองั้นเราเราจะกินเราจะกินแจ่วแต่ว่าเราไม่ต้องกินปลาถ้ามันมีปลาเราก็ไม่ต้องกิน ก็ไปกินคำที่หนึ่งมันก็อร่อยอยู่พอคำที่สองเราเอาเอาข้าวเหนียวค่ะไปจ้ำแล้วมันมีปลาตัวเล็กๆอ่ะติดขึ้นมาค่ะโอ้ยตอนนั้นมันรู้สึกว่าอันนี้มันปลานี่นะแล้วก็เลยมันผะอืดผะอมค่ะมัน มันรู้สึกว่ามันคลื่นไส้มันจะอาเจียนนะคะก็เลยว่า กลิ่นหอมที่เราว่าหอมนั่นนะมันเปลี่ยนเป็นกลิ่นคาวปลาเลยค่ะก็เลยไม่กินแล้วก็วันนั้นอ่ะอ่าแจ่วอันนั้นอ่ะเก็บไว้ในครัวไม่ได้ค่ะต้องเอาไปทิ้งค่ะเพราะว่าเราไม่ได้รู้สึกว่ามันหอมเหมือนเดิมแล้วรู้สึกแต่ว่ามันเหม็นแล้วมันคาวแล้วก็เราก็จะอ้วกค่ะ แล้วตั้งแต่นั้นมาเราก็เลยเอ่อไม่ได้กินเนื้อสัตว์ค่ะคือเจียเขียเราก็ไม่เอาค่ะเราเราจะกินเนื้อสัตว์เออเราจะกินเจแบบ แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ เอ่อครั้งครั้งหนึ่งที่เราไปกินอาหารที่มันมีมามันมีแจ่วปลาบำนั่นแหละค่ะที่เราเห็นว่ามันมีเนื้อสัตว์เราก็เลยไม่เอา แล้วพอมาเรามาสังเกตตัวเองว่าเออหลังจากที่เราไม่กินเนื้อสัตว์แล้วเออชีวิตของเราอ่ะมันมีอะไรที่ดีขึ้นเยอะเลยค่ะถ้าเทียบกับเมื่อก่อนที่เรายังกินเนื้อสัตว์ เอ่อปัญหาต่างๆในชีวิตของเรามันก็น้อยลงน้อยลงแล้วอาการเจ็บป่วยเอ่อก็น้อยลงแทบจะไม่มีแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีบ้างแต่ว่าเวลาที่เราเราไม่สบายอ่ะเราก็มีวิธีดูแลตัวเองแล้วเราก็ร่างกายเราก็ฟื้นเร็วแล้วเราก็หายป่วยเร็วอย่างนี้ค่ะแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะเวลาที่ตอนที่เรายังกินเนื้อสัตว์อ่ะเราไปเบียดเบียนชีวิตสัตว์ เวลาเราป่วยเราไปโรงพยาบาลตั้งหลายรอบไปมากินยาหมดก็ไปอีกก็ไม่หายแต่ว่า ตั้งแต่ตั้งแต่หนูเลิกกินเนื้อสัตว์ตั้งแต่ปีหกสองจนฮอด จนถึงปีหกห้าค่ะเอ่อหนูก็ไม่เคย เอ่อไป เวลาที่ไม่สบายอ่ะหนูก็ไม่เคยไปดูแลตัวเองที่โรงพยาบาลค่ะเราก็ดูแลตัวเองเป็นหมอดูแลตัวเองค่ะ มีอาการเจ็บป่วยเราก็ดูแลตัวเองได้และเราไม่ต้องเสียเงินเราไม่ต้องไปเป็นภาระให้เจ้าหน้าที่สุขภาพอย่างนี้ค่ะแล้วก็เรามาดูสภาพร่างกายเราก็เออเราก็ดีขึ้นแล้วก็สภาพจิตใจเราเราก็มีจิตใจที่เย็นลงจากเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ อารมณ์รุ่มร้อนแล้วก็ขี้โมโหขี้โกรธง่ายค่ะแต่ว่าตอนนี้เราตั้งศีลเออเราก็ตั้งศีลพร้อมด้วยแหละว่าเออเราจะไม่โกรธเราจะไม่โมโหเวลาที่มันมาเราก็พิจารณาคือเราก็ใจเย็นลงแล้วก็ เอ่อความโกรธมันก็น้อยลงความโมโหมันก็อาจจะมีบ้างนานๆทีแต่ว่าเราจับได้แล้วบางครั้งเราจะโมโหเราก็เบรกตัวเองทันประมาณนี้ค่ะอันนี้เป็นอ่าชีวิตที่เราสู้กับเนื้อสัตว์มาจนถึงปัจจุบันค่ะ